ครับ
Record แล้วครับ
อ่ะนี่วันนี้ก็จะมาต่อเรื่องของการประกอบ ซีลโช้คประกอบอุปกรณ์ภายในของโช้คอัพทั้งหมด หลังจากที่เราถอดมาแล้วใช่ไหมฮะ อันดับแรกก็คือเราจะต้องเปลี่ยนซีลโช้คก่อน ครับสมมติว่านี่เป็นซีลโช้คใหม่ นะครับเราก็จะประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบไปปั๊บเราก็อาจจะเอาน้ำมันโช้ค นะชโลมสักนิดนึง ชโลมสักนิดนึง ชโลมที่ ซีลโช้คสักนิดนึงนะครับเพื่อช่วยหล่อลื่น นะครับซีลโช้ค นะครับ ครับ ประกอบลงไป นะครับ ถ้า การประกอบเข้าไปเนี่ย สังเกตนะครับเราจะเอามันเข้าไปยังไงให้มันเสมอกันนะครับถ้าเรามีเครื่องมือนะครับเป็นชุดตัวต่อ นะครับตัวต่อ เครื่องมือตัวนี้เราก็สามารถใช้ เครื่องมือตอกนี้ ตอกไปได้เลย นะครับแต่ถ้าไม่มีซึ่งร้านทั่วไปช่างเขาไม่มีหรอกนะครับเราจะใช้วิธีเอา ซีลยางตัวเก่าเนี่ยครับ ซีลยางเก่าที่เรางัดมานั่นแหละ มาวางทาบนะครับแล้วก็ใช้ค้อนไนลอน เคาะลงไป นะเคาะลงไปให้มันเข้าเท่าๆกัน ครับ ในที่นี้ผมก็จะมาประกอบให้ดู นะครับโดยใช้ตัวต่อ ผมจะวางนี้ ครับค้อน ครับ ตอกลงไปนะครับให้ ซีลโช้คไปอยู่ในตำแหน่งที่ เหมาะสมนะครับเป็นที่อยู่ของมันนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเข้าไปแล้ว นะครับ ก็คือมันจะ เห็นร่องเห็น นะครับ เห็นร่องของ ตัวกิ๊บล็อกใช่ไหมครับ ตัวนี้ ร่องของกิ๊บล็อก เห็นไหมฮะ ร่องกิ๊บล็อก นะครับร่องกิ๊บล็อก ถ้าได้ร่องกิ๊บล็อกปั๊บ มันเข้าที่แล้วนะครับ เราก็จะเอากิ๊บล็อก ซีลโช้คประกอบเข้าไป ครับใส่เข้าไป ครับใส่เข้าไป นะใส่ข้างนี้เข้าไปก่อนแล้วก็อีกข้างหนึ่งใส่ตามเข้าไป นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการใส่ซีลล็อกไอซีลโช้คละ จากนั้นเราก็จะทำการประกอบชุดแกนโช้คเข้ากับกระบอกโช้คและลูกสูบโช้คนะครับ เราก็จะใช้วิธีการเอา ลูกสูบโช้คพร้อมสปริงนะครับ ประกอบเข้าไป ครับ การวางอย่างนี้นะฮะ ตัวจับตรงนี้ไว้ แกนโช้คสวมเข้าไป ให้ทะลุออกมา นั้นก็เอา กระบอกโช้คที่ใส่ซีลโช้คเรียบร้อยแล้วใส่เข้าไป แล้วก็เอา น็อตยึดใส่โช้คหรือลูกสูบโช้คเนี่ยนะครับ พร้อมแหวนทองแดงนะครับอย่าลืมนะฮะพร้อมแหวนทองแดงนะครับ สวมให้เรียบร้อยครับ ก็ใส่เข้าไป ประแจหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมครับ บล็อกเดือยครับ ครับ เบอร์ใหญ่ทางนู้น เราก็ใส่บล็อกเดือยเข้าไป นะครับเอ๊ะทำไมไม่เข้า นะครับเราก็ถอดตรงนี้ที ครับ เช็คดูอีกทีว่าทำไมไม่เข้านะครับ แต่เข้าอยู่นะครับเราก็ใส่ใหม่ ไปดัน ครับ ใส่แหวนทองแดงกับน็อต ครับแหวนทองแดงกับน็อต จับใส่ลงไป เข้าแล้วนะครับเราก็ ทำการขันนะครับ ขันพอแน่นก่อนนะครับไม่ต้องเอาแน่นมากนะครับเดี๋ยวเราค่อยขันแน่นอีกทีนึงนะครับโดยการใช้ด้ามไม้ ครับ นะครับเดี๋ยวเราไปจับตอนประกอบอีกทีนึงแล้วค่อยขันอีกทีนึงนะครับด้วยปากกา แล้วเราก็ถอด เราก็จะได้แกนโช้คประกอบกับกระบอกโช้คแล้ว จากนั้นเราก็จะทำการเติม น้ำมันซีลโช้ค น้ำมันโช้คนะครับ การเติมน้ำมันโช้คเนี่ยถามว่าถ้าเราจะเติมให้มันถูกต้องเนี่ย ก็ต้องดูคู่มือ นะครับคู่มือก็จะอยู่ในหน้าของการบริการโช้คอัพ นะครับ อย่างนี้นะครับ กล้องมาตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่งานบริการโช้คอัพนะครับเขาก็จะบอกว่า ให้เติมน้ำมันโช้คอัพแต่ละข้าง65มิลลิลิตร65มิลลิลิตรนะครับ และจริงๆเขาบอกว่าต้องใช้น้ำมันโช้คอัพ นะแต่ เราจะพบว่าช่างบางร้านยังไงครับ ใช้น้ำมันเครื่อง ถามว่าใช่ไหม ตอบเลยไม่ใช่นะครับ ต้องใช้น้ำมันโช้คอัพ แต่ถ้าน้ำมันโช้คอัพไม่มีก็ใช้น้ำมัน ไฮดรอลิก น้ำมันไฮดรอลิก แต่จริงๆก็คือเราควรจะใช้น้ำมันโช้คอัพซึ่งน้ำมันโช้คอัพเนี่ยมันก็เป็นน้ำมันที่หาซื้อได้ทั่วไปอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แพงนะครับ อย่างเช่นอันนี้สมัยก่อนเนาะก็ขวดใหญ่เลยเริ่มเทิมเลยนะครับ50 บาท ครึ่งลิตร หาครึ่งลิตรเมื่อกี้เราใช้เท่าไหร่ครับ65มิลลิลิตร ใช่ไหมแล้วนี่มันใช้ 0.5 ลิตร ใช่ไหมโอ้โหใช้ได้เกือบ10 ครั้ง ครับงั้นเราถือว่าคุ้มแล้ว ครับดังนั้นเราก็ ใช้งานได้ ครับอ้าว เวลาเราเติมนะครับเราก็จะเติม65มิลลิลิตร ตอนนี้นะครับเลข60ใช่ไหม เลขนี้คือ80เราต้องการ65ก็คือประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ครึ่งหนึ่ง ก็คือ1 ใน 4ใช่ไหมก่อนถึง80เราก็เติมน้ำมันโช้คเข้าไป ปึ๊บ60ละ60นี่ละ ประมาณ 65สมมติว่าประมาณนี้ ความสำคัญของการเติมน้ำมันโช้คเนี่ยมันมีอยู่2แบบ คือ1ปริมาณ กับ2เท่ากัน ของสองข้าง คำตอบเลยคือสำคัญที่สุดคือต้องเท่ากันทั้งสองข้าง นะครับ ส่วนปริมาณนั้นถ้าเรามีหนังสือก็ตามหนังสือแต่ถ้าไม่มีหนังสือล่ะจะยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะบอกไม่มีหนังสือตอนนี้ผมลองทำให้ดูนะครับ ว่านี่คือ65นะครับผมก็ใส่ลงไป เติมลงไปได้เลยครับ65เติมให้หมดนะให้หมดจด หมดแล้ว65ถ้าเราเติมเสร็จปั๊บเนี่ยคือ65คำถามคือ นี่คือค่าที่ถูกต้องตาม standard แต่ถามว่าถูกใจคนขับหรือไม่ ตอบไม่รู้นะ บางคนชอบแข็งไปบางคนชอบนิ่มไปก็อยู่ที่ลูกค้า ความชอบของแต่ละคน65มันคือค่ามาตรฐานกลางๆงั้นถามว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันนิ่มไปเราก็อาจจะเติมให้มัน เข้าไปอีกมันจะแข็งขึ้น ถ้าเราเติมน้อย ลงไปมันก็จะนิ่มกว่าเดิม มันอยู่ที่ความชอบของผู้ขับขี่แต่นี่เราคือค่ามาตรฐาน คำถามคือว่าอาจารย์ครับแล้วในกรณีที่ ผมไม่มีคู่มือล่ะ ผมจะรู้ได้ไงว่ามันเติมเท่าไหร่ มีวิธี ง่ายๆก่อน วิธีแรกก่อน วิธีแรกคือ เวลาเราถอดน้ำมันโช้ค ถอดกระบอกโช้คมาถอดแกนโช้คมานะครับ ให้เราเอา น้ำมันโช้ค ฝั่งที่ไม่เสีย สมมติว่าเราลื้อกระบอกโช้คลื้อแกนโช้คเนี่ยเราลื้อข้างอะไรครับข้างที่มันมีซีลรั่ว น้ำมันโช้คไม่เท่าเดิมแล้ว แต่อีกข้างหนึ่งมันไม่ได้เสีย เราก็ถอดอีกข้างหนึ่งนั่นแหละแล้วเทน้ำมันโช้คมาเพื่อตวงว่าเท่าไหร่ โอเคนะครับแต่ทีนี้ตอนเทออกมาเนี่ยน้ำมันโช้คมันก็จะยังเหลืออยู่ ติดอยู่ค้างกับตัวมัน เราก็เติมให้มันหน่อยนึง นิดนึง ครับก็กะเอาเพราะว่า มันขาดเหลือเล็กน้อยเนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่ในกรณีไม่มีคู่มือนะ นี่คือวิธีแรก วิธีที่สอง อาจารย์ครับเกิดมัน รั่วซึมทั้งสองข้างอ่ะ มันเสียทั้งสองข้างผมไม่รู้จะเทียบอะไร วิธีที่สองนี่เอาเป็นง่ายๆว่าถ้าเป็น โช้คแบบกึ่ง telescopic แบบเนี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยแม้กระทั่งซีลโช้คยังใช้ซีลเบอร์เดียวกันเลย ก็คือ26 37 10.5 ก็คือขนาดมันอะมีความโตอะไรใกล้เคียงกัน แล้วจากที่อาจารย์สังเกตมาถ้าเป็นกึ่ง telescopic แบบนี้ น้ำมันโช้คจะอยู่ในลักษณะของประมาณ58ถึง60ไม่ถึง70ส่วนใหญ่ งั้นถ้าเราจะเริ่มเติมเราก็เริ่มเติมสักประมาณ63 64ค่ากลางๆไว้ แล้วทดลองดูว่ามัน นิ่มหรือแข็งก็ค่อยเติมเอา นะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นแบบตัวยึดหัวโชคแบบเนี้ยเวลาเติมมันเติมยากหน่อยมันถอดยาก แต่ผิดกับถ้าเป็นแบบน็อตยึดอะมันถอดเติมได้ นะให้มันน้อยหรือมากนะครับ นะก็คือน้อยอะทำไม่ได้ แต่มากอะทำได้ก็คือเราอาจจะเติมสัก58ก่อนดูว่านิ่มหรือแข็งเราก็เติมเข้าไป วิธีที่3ก็คือประสบการณ์ คือเราเคยทำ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 จนเราจำได้แล้วเราก็ไปเอาขวดที่เติมน้ำมันนะครับ แล้วจำไว้ว่าสมมติสแมัชแล้วก็ขีดไว้เหมือนที่เราไปกินเหล้าตามร้านแล้วเราเหลือที่เขามานะจดไว้สแมัชเท่านี้เวฟเท่านี้ดีมเท่านี้อันนี้เรื่องจริงนะครับ เอาชีวิตบูรณาการชีวิตประจำวันมาใช้ผมไม่ได้กินคนกินเหล้านะแต่ผมเห็นไว้แล้วเขาไปฝากเหล้าอะไรเงี้ย เขาขีดไว้อย่างเงี้ยเราก็ขีดไว้ได้เราไม่จำเป็นต้องไปนั่งรักษาไอ้กระบอกตวงเราจะซื้อมาครั้งเดียวกระบอกตวงนี้ครับจากนั้นพอเราได้ค่าเมื่อกี้ปั๊บเราก็เทใส่ขวดพลาสติก ใช่ไหมมันไม่แตกไม่หักละ นั่นคือวิธีที่3ละ วิธีที่4จารย์ครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันควรเติมเท่าไหร่ แล้วก็ ไม่มีประสบการณ์ แล้วก็โชคทั้งสองข้างก็ รั่วทั้งคู่ นี่เป็นวิธีที่ ผม ได้ยินเขาเล่ามาก็ลองมาเล่าดูแล้วพิสูจน์กันดูต่อหน้าเลยว่าใช้ได้หรือไม่เอามาดูกันครับมาดูตรงนี้ครับ ตอนนี้เรามีน้ำมันโชคใช่ไหมครับ เท่านี้เนาะ สมมุตินะครับ สมมุติว่าเราใส่สปริงเข้าไป ใส่สปริงเข้าไป ใส่สปริงเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับสปริงเนี่ย ถ้าถอดออกมาเนี่ย มันมีทั้งแบบที่ถี่อยู่ข้างล่าง ห่างอยู่บน แล้วก็ถี่อยู่ข้างบนห่างอยู่ข้างล่าง ซึ่งแน่นอนล่ะ ถ้าเราพูดถึงทฤษฎีเนี่ยจริงๆแล้วถี่มันควรจะอยู่ด้านบน เพราะว่าห่างควรอยู่ด้านล่างเพราะห่างที่อยู่ด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นการซอฟแรง ยุบตัวได้ส่วนตัวข้างบนเนี่ยเราไม่ต้องการให้มือเรายุบตัว มือสั่นนะครับซึ่งเมื่อวานเราถอดมาถี่อยู่บนนี่อยู่ล่าง
อยู่ข้างล่างค่ะ
ถี่อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราถอดมาเป็นรถเดิมๆถี่อยู่ข้างล่างเราก็ต้องถี่อยู่ข้างล่าง ทางที่ทฤษฎีมันบอกว่าถ้าห่างอยู่ข้างล่างเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะ ขยับตัวแต่ข้างบนเนี่ยจะขยับตัวน้อยนะครับแต่ก็อาจจะเป็นการออกแบบของเขานะครับสมมติว่าเราเป็นถี่อยู่ล่างนะเราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับช้าๆนะครับ ครับ อันนี้ นะครับ อันนี้นะครับ
โอ้น้ำมัน
นี่นะครับ ดึงออกมานะครับ สมมุติว่า ตอนนี้เนี่ย ผม ใส่เข้าไป นะครับ เขาบอกว่า ตามช่างทั่วไปนะครับเขาบอกว่าในกรณีที่ไม่มี ขนาด เขาบอกว่าใช้วิธีคือ ใช้วิธีนะครับเอากระบะมาหน่อย นะครับ กระบะเตนเลส ครับ เขาบอกว่าใช้วิธีคือนะครับ เติมน้ำมันไป นะครับเติมน้ำมันไป ผมไม่รู้แล้วเท่าไหร่ผมเทน้ำมันออกมาก่อนก็ได้นะครับช้าๆจริงหรือไม่ผมก็ไม่รู้นะครับ เอาน้ำมันออกมาก่อนนะครับ ช่างตามร้าน นะครับเขาบอกว่าเขาใช้วิธีนี้ครับ เขาใช้วิธีเติมน้ำมันโช้คเข้าไปครับ เท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับ ก็เติมลงไปครับ เติมไประดับหนึ่งก่อน เราอาจจะเริ่มตั้งแต่50ก็ได้ครับเริ่มตั้งแต่50ก็ได้ครับ แล้วก็ใช้ สปริงโช้คเนี่ยครับใส่ลงไป นะครับ แล้วก็ ทำไงครับเอาน้ำมันโช้คเติมไปลักษณะที่กดลงนะครับกดโช้คให้สุดนะครับ เติมน้ำมันโช้คเข้าไป เติมไปนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม เขาบอกว่าเติมน้ำมันโช้คไปจนมันเริ่มปริ่ม ที่แกนโช้ค นะครับใส่สปริงนะครับ เขาบอกว่าถ้าไม่มี ค่าที่จะต้องเติมเท่าไหร่นะครับไม่รู้ไม่มีคู่มือ แกนโช้คทั้งสองก็ รั่วทั้งคู่ เห็นไหมครับแล้วก็ กะไม่ถูกว่าจะเท่าไหร่นะครับช่างตามร้านเขาบอกเขาใช้วิธีนี้นะครับคือ ประกอบสปริงโช้คเข้าไปให้สุด แล้วกดแกนโช้คให้ต่ำสุด แล้วก็ใช้วิธีดูว่าน้ำมันที่เติมเข้าไปนั้น เติมให้ได้ระดับ ปริ่มๆคำถามคือว่าจะจริงไหมนะครับเรามาลองพิสูจน์พร้อมๆกันนะครับ เมื่อกี้ค่า standard ของน้ำมันโช้คตรงนี้เท่าไหร่นะครับ65เนาะเรามาลองดูกันนะครับว่าจริงไหมผมเองก็ไม่รู้นะครับผมเองก็ไม่รู้นะครับ ผมก็จะดึง ปริมาณดูนะครับเมื่อผมดึงปั๊บต้องนิดนึงนะครับน้ำมันโช้คจะติดอยู่ที่สปริงนะครับ ผมก็ย้ายมาเลยครับ ย้ายมาเลยปั๊บผมก็เทดู ช่วยถือคนหนึ่ง ช่วยถือสปริงคนหนึ่งนะครับผมก็จะเอาน้ำมันโช้คออก โอเคครับเดี๋ยวรอครับนิดนึงนะครับ ครับ เอาออกได้เลย นะครับเรามาดูด้วยกัน สังเกตนะครับ ประมาณ60นิดๆใช่ไหม ซึ่งจริงๆ60นิดๆเนี่ยมันก็น่าจะใกล้เคียงอ่ะเพราะว่าจริงๆยังติดอยู่ในกระบอก นะครับดังนั้น ถามว่าสูตรนี้ใช้ได้ไหม อันนี้ต้องไปคิดเอาเอง นะครับก็คือสูตรที่เขาบอกที่ผมเห็นเขาทำมาลูกศิษย์เขาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ถ้าเราคิดง่ายๆคือ น้ำมันมันน่าจะติดอยู่ใน กระบอกโช้คแกนโช้คอะไรเนี่ย เท่าไหร่ไม่รู้แหละเราก็บวกไปสัก5ใช่ไหมงั้นถ้าเกิดเราตรงนี้มาได้61เราก็เพิ่มไปเป็น65ก็เป็น66ค่าก็จะใกล้เคียงกับ มาตรฐานตรงนั้นครับแต่อันนี้อาจารย์ไม่ยืนยันนะครับอาจารย์แค่บอกให้รู้ว่าตามช่างทั่วไปเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้ คือเขาไม่รู้ แต่ถามว่าจะใช้วิธีนี้ผมมองว่าไม่จำเป็น เพราะว่ามันมีตั้งกี่วิธีครับ1คู่มือ2ดูข้าง อีกข้างหนึ่งที่ไม่เสีย3ใช่3ก็คือคู่มือไงคู่มือคุณมีไม่ได้คุณก็หาทางอินเทอร์เน็ต3คืออะไรครับ 3ก็ที่อาจารย์บอกไงว่าส่วนใหญ่แกนโช้คเนี่ยมันจะเท่าๆกันถ้าเป็นกึ่ง telescopic ก็คืออยู่ที่60ใช่ไหม57ถึง65 67เนี่ยประมาณเนี้ยอยู่ใน range นี้งั้นเราเริ่มที่60 61ไม่มีปัญหา แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีที่เป็นไงครับ วิธีที่บอก นะครับวิธีนี้งั้นเราเลือกวิธีนี้สุดท้ายก็ได้นะครับในกรณีที่เราไม่รู้นะครับ อ่ะ งั้นผมก็จะเติมน้ำมันโช้คนะเติมน้ำมันโช้คเข้าไป เติมน้ำมันโช้คเข้าไปสำคัญที่สุดนอกเหนือจากปริมาณแล้วคืออะไรครับ คือ ต้องเท่ากันทั้งสองข้าง หนูเน็ตใส่ข้างนี้60ข้างนู้นก็ต้อง60ใส่ข้างนี้70ข้างนู้นก็ต้อง70อันนั้นคือสำคัญ นะครับเพราะมันทำงานคู่กันนะครับ พอเราใส่ น้ำมันโช้คเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะใส่สปริงโช้ค นะครับถ้าเป็นของซูซูกิ นะครับเขาจะมีวิธีการวัดอีกอันนึง คือเขาจะวัดจากจุดนี้ จุดนี้มาถึงจุดที่น้ำมันอยู่ มีค่าความสูงเท่าไหร่ อยู่ในหนังสือนะครับ อยู่ตรงนี้ลูกมาดูได้ครับ ถือไว้ เนี่ยนะครับเห็นไหม เขาจะวัดระดับน้ำมันโช้คถอดสปริงโช้คอัพออกนะครับเขาจะวัดตรงนี้นะรูปนี้ ตรงนี้เท่ากับ105มิลลิเมตร คุณก็ต้องเอาอะไรวัดลงไปว่ามันแตะพอดีที่กี่มิลลิเมตร นอกจากวัดนั้นแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่นิยมนะครับเขาก็นิยมใช้วัดกระบอกตวงนี่แหละ ต่อไปเราก็จะเอาสปริงโช้คมาใส่นะครับหลายคนถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะและสปริงโช้คเนี่ย เราจะเปลี่ยนเมื่อไหร่อ่ะ อันดับแรกไม่ต้องถามก่อนเลยคือถ้ามันคดมันงอ อันดับที่สองถ้าเกิดเราเอาสปริงโช้คทั้งสองอันมาเทียบกันแล้วยาวไม่เท่ากัน แสดงว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเสียก็เปลี่ยนทั้งคู่อะ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าไม่อยากเปลี่ยนทั้งคู่อาจารย์อยากจะเปลี่ยนอันเดียว เราก็ต้องมาวัดเทียบกับค่าสเปคเขา ค่าสเปคเขาก็จะบอกว่าสปริงโช้คมีความยาว นะสปริงโช้คเนี่ย มีความยาว นะครับ319มิล นะครับถ้ามันหด ใช่ไหม ถ้ามันสั้นกว่านี้นะก็คือมันยุบตัวละไม่คืนตัวเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยน แต่ถ้ามันยาวเกินกว่านั้นก็ยังอยู่ในค่ายแต่ถ้ามันสั้นกว่าได้ ก็ใช้อะไรครับ ตลับเมตร เดินไปหยิบตลับเมตรให้อาจารย์ การวัดเราก็จะวัด ไม่ต้องไปเอาอะไรวัดมากมายนะครับก็วัดประมาณนี้300อย่างนี้มันได้310นะครับก็ต้องเปลี่ยน แต่นี้เราเรียนนะครับเราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ ใส่เข้าไปปั๊บ จริงๆก่อนจะใส่เนี่ยหรือใส่ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าก่อนจะใส่เนี่ยเราก็ควรจะทำการไล่ลมก่อนไล่ลมคือการเนี่ยเลื่อนกระบอกโชค เลื่อนแกนโชค ขึ้นลง ทำไมครับเพราะว่าการทำงานของระบบโชคอัพเนี่ยคือการทำงานของน้ำมันโชคอัพ หรือระบบไฮดรอลิกนั่นเองนะครับไม่ต้องการของไหลที่เป็นแก๊สก็คืออากาศ ต้องการของไหลที่เป็น น้ำมันเท่านั้นนะครับงั้นเราทำการไล่ลม ช่วยมันนิดนึง บางคนบอกไม่ต้องไล่แล้วครับอาจารย์เดี๋ยวเราไปขี่รถมันก็ลงหลุมอะไรมันก็ทำเองใช่ครับ แต่คำถามคือว่ามันอาจจะเกิด ความไม่ประทับใจของลูกค้าตอนไปขี่แรกๆแล้วเราก็ไล่ลมซะก่อนนะครับสัก 7-8 ครั้งอันนี้ผิดวิธีนะครับคือเราควรต้องทำไงครับ ต้องไม่ควรใส่สปริงก่อนไล่ลมเพราะอย่างที่เราเห็นแม้เมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูว่าตอนที่เรา ใช้วิธีเปรียบเทียบโดยการที่ว่าใส่สปริงไปปั๊บน้ำมันจะพุนมาปิ่มๆ ถูกไหมงั้นเราก็ไม่ควรจะใส่ เดี๋ยวเราไล่ลมอยู่น้ำมันมันจะกระชอกออกมานะครับก็ไม่ต้องใส่สปริงแต่นี้เมื่อกี้อาจารย์ใส่ไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ไล่ ระมัดระวังนิดนึง พอใส่สปริงโชคเสร็จปั๊บเราก็จะ ดึงขึ้น นะครับแล้วก็ย้ายที่ปฏิบัติงานนะครับไปที่เครื่องมือพิเศษ ตามมาเลยครับ หยิบเหล็กแหลมมาด้วยนะครับ stop ได้ stop ได้